แล้วคะแนนเป็นไง
แต่มั่วได้90
เยอะ
อ่า
เต็มเท่าไหร่ตอนนั้น
เต็มเต็ม300
เหมือนได้กำความสำเร็จไปซับหน้าแม่
สวัสดีคนดูเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อเพชรครับผมเพชร Raven Studio
วันนี้เราจะมาถามคำถามเกี่ยวกับคณะจะได้น้องๆจะได้รู้เผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างข้อแรกเลยทำไมถึงอยากเรียนแล้วเข้าเรียนที่นี่
ก็คือตอนแรกอะต้องบอกก่อนว่าสมัยตอนที่อยู่มัธยมตั้งแต่มต้นถึงมปลายเลยเวลาไปสอบที่อื่นไม่เคยติดเลยตอนมหนึ่งไปสอบสวนกุหลาบตอนมสี่ไปสอบเตรียมอุดมไม่เคยติดแล้วพอขึ้นมปลายปุ๊บเนี่ยอยากเข้าจุฬามีสามตอนแรกมีสามคณะที่อยากเข้ามีคณะบัญชีคณะจิตวิทยาคณะนิเทศแล้วคือตอนนั้นอะเหมือนกับบอกแม่ว่าเออเดี๋ยวจะเข้าสามคณะนี้ในจุฬาแล้วแบบเหมือนกับว่าแม่เขาหมดความไว้ใจไปแล้วอะเขาแบบเขาเห็นว่าสอบที่ไหนก็ไม่ติดแล้วเขาก็แบบ เออก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ติดเดี๋ยวก็ไปหาเอกชนเราก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เราก็แบบเหมือนมันไฟในใจอ่ะเฮ้ยอันเนี้ยต้องทำให้ได้เลยแล้วปรากฏว่าก็ติดจริงๆก็เลยมีติดสองที่ติดจิตวิทยากับบัญชี แล้วคราวเนี้ยมานั่งก็เลยมานั่งดูว่าแบบ บัญชีกับจิตวิทยาจะเลือกอันไหนดีก็รู้สึกว่าเออบัญชีเนี่ยมันแบบเราชอบคณิตศาสตร์อยู่แล้วระดับหนึ่งรู้สึกว่าบัญชีอะน่าจะไปต่อกับมันได้แล้วก็เรื่องของการประกันภัยตอนนั้นก็มีเขาเรียกว่ามีข่าว มีแบบมีข่าวว่าเออมันกำลังแบบกำลังโตนะกำลังจะเป็นแบบ อาชีพที่ในอนาคตมันมีที่เป็นที่ต้องการสมัยตอนปีหนึ่งไอเราก็อ่านแล้วก็เออก็เชื่อก็แบบรู้สึกว่าเนี่ยถ้ามาทางนี้ก็น่าจะไปต่อได้
แล้วตอนสอบเข้านี่เตรียมตัวยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าโรงเรียนอ่ะเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดโรงเรียนแถวนครปฐมแล้วคือสมัยเรียนอ่ะตอนมปลายอ่ะไม่ค่อยมีเพื่อนแบบเขาเรียกว่าไงช่วงนั้นแบบเหมือนกับว่าไม่ค่อยอ่านหนังสือกันอ่ะแต่ว่าตัวเราอ่ะอยากเข้าที่ที่มันแบบคะแนนสูงไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราเริ่มอ่านก่อนใครเพื่อนเลยแล้วคือวิชาที่โรงเรียนเราไม่เรียนเลยเว้ยแบบผมไม่เรียนเลยนะแบบสมมติมีวิชาที่มันต้องแบบสอบต้องทำคะแนนอะไรเงี้ยผมเอาแค่ผ่านพอแล้วในคาบอะไรเงี้ยผมก็นั่งทำโจทย์นั่งเรียนตลอด เพื่อนเขาเล่นเกมกันไปเล่นนู่นเล่นนี่ไปเตะบอลเราก็ไม่อะเราก็แบบเออนั่งเรียนนั่งทำข้อสอบนั่งทำ เกี่ยวกับแบบฝึกหัดอะไรอย่างงี้อ่ะ
มึงยังไปเตะบอลกับกูอยู่เลย
<laughs> อันนั้นก็มันต้องมีช่วงพักบ้างไงมันก็ต้องแบบมีบ้างเออนั่นแหละ
อ๋อ โอเค
นั่นแหละแต่หลักๆก็คืออ่านอ่านหนักครับอ่านหนักมากแล้วก็วิชาที่สอบเนี่ยมันมีแค่ GAT กับ PAT หนึ่งซึ่งอย่างที่รู้ๆกันว่า PAT หนึ่งมันยากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะทำ PAT หนึ่งให้ได้เยอะๆอ๋อใช้แต่ว่าตอนเข้าใช้ PAT สองเลยนะมันมีฟิสิกส์เคมีชีวะถูกป่ะแต่คือตอนเรียนอ่ะผมแบบไม่ได้เลยฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็ไม่อ่านด้วยตอนไปหน้างานก็คือมั่ว
อืม
แล้วคะแนนเป็นไง
แต่มั่วได้90
เยอะ
อ่า
เต็มเท่าไหร่ตอนนั้น
เต็มเต็ม300
นึกว่าเต็มร้อย
เอ้ยแต่90มันสูงนะคือถ้ามันเทียบกันอ่ะคือ300อ่ะได้90มั่วมั่วได้90ถือว่าเยอะนะเว้ยแบบเออมันเข้ากลางหมดเลยอ่ะเยอะเยอะเยอะ
อืม
ถือว่าใช้ความรู้เก่า
อ่าไม่ใช้มั่ว
แล้วอยากจะฝากให้น้องๆแบบ ควรที่จะแบบ
อ๋อถ้าอยากเข้าคณะนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อจริงๆจริงๆแบบพี่ก็ไม่ดีนะแบบคือมันใช้คะแนน PAT สองของพี่ยังไม่อ่านเลยแต่ว่าคือได้ PAT หนึ่งกับได้ GAT GAT ก็กลางๆแต่ PAT หนึ่งอะได้เยอะได้เกือบ150ได้แบบ140กว่าๆมันก็เลยไปถ่วงกับส่วนอื่นได้ดีแต่ว่าถ้าแนะนำก็คือ PAT สองก็อ่านไปบ้างแหละครับเพราะว่าอันเนี้ยพี่ก็ดวงดีระดับหนึ่งที่แบบมั่วแล้วมันได้เยอะด้วยเออ
ขิงว่ะขิง
อย่าเพิ่งกำหมัดนะครับน้อง
แล้วตอนติดรู้สึกไงบ้างดีใจไหม
อุ้ย ดีใจมากเพราะว่าตอนแรกเล่าไปแล้วใช่ไหมว่าที่บ้านอ่ะไม่มีใครคิดเลยว่าจะติดแบบไม่คิดว่าจะติดทักที่เลยแล้วด้วยความอีโก้ของเราอ่ะสมัยนั้นอ่ะเขาจะมีให้ยื่นแบบหลายที่ถูกป่ะเขาจะมีให้ยื่นสี่อันดับแม่ก็บอกว่าให้ยื่นอีกสักอันหนึ่งเอาแบบเอาที่ติดแน่ๆจะได้แบบมีที่เรียนรัฐบาลอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นไรแม่ติดชัวร์แล้วก็ยื่นไปแค่สามอันแม่ก็บ่นตลอดเลยพอตอนติดปุ๊บก็แบบดีใจมากๆเพราะว่ามันแบบเหมือนกับว่าเราแบบเราไม่เคยติดอะไรแบบนี้มาก่อนอะ ตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นความภาคภูมิใจมากๆอย่างหนึ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดแล้วก็ตั้งใจทำได้จริงๆ
ๆเหมือนได้กำความสำเร็จไปซับหน้าแม่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูไปดูไป
แล้วตอนมปลายนี่ได้ไป open house ป่ะ
ได้ไป open house แต่ว่าไม่ได้ไปของคณะนี้นะคือไปแบบไปตามเพื่อน
แล้วพอตอนเข้าไปเรียนจริงในสังคมเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าคือค่อนข้างแตกต่างเพราะว่าเพื่อนมัธยมเราอ่ะก็จะแบบอยู่แถวนครปฐมอะไรอย่างนี้ไม่ได้เป็นเด็กกรุงเทพอะเนาะมันก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่มันจะค่อนข้างที่จะแบบไม่เหมือนกันพอเข้าไปเจอเพื่อนๆที่มาจากแบบกรุงเทพหรือว่าโรงเรียนที่มันเป็นโรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีการแบบสื่อสารหรือการพูดคุยใน topic ต่างๆที่มันไม่ได้ตรงกันซะทีเดียวมันก็ต้องปรับตัวเข้าไปตรงนั้นนิดนึงแต่ถามว่าก็ดีเพราะว่าพอเข้าไปตรงนั้นแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็แบบเราได้เรียนรู้ด้วยกันอะแล้วเราก็ได้แบบรับรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับเด็กกรุงเทพ
นี่เหมือนที่คิดไว้ไหมเคยคิดไว้กับคร่าวๆไหมว่าจะเป็นอย่างนี้
อ๋อไม่เคยคิดครับคือตอนแรกคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นแบบเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเราเป็นเด็กกระโปรงครับผม
ปัญญาอ่อนอยู่คนเดียว
เออเด็กปัญญาอ่อนน้ำลายยืดอยู่
<laughs> แล้วตอนเรียนเป็นไงบ้างอ่ะเริ่มที่ปีแรกก่อนเลย
ตอนเข้าไปปีหนึ่งเนี่ยเป็นเฟรชชี่กิจกรรมเยอะมากมีแบบชี่เดย์ชี่ไนท์มี CU Band นู่นนี่นั่นแบบกิจกรรมมากมายเต็มไปหมดเลยเราก็ได้ไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างทั้งกีฬาทั้งการแบบ entertain อะไรต่างๆรู้สึกว่าปีหนึ่งมันเป็นปีที่เป็นปีแห่งการปรับตัวเนาะคือพอเข้าไปปุ๊บกิจกรรมมันเยอะใช่ไหมการเรียนอ่ะเราก็จะปรับตัวไม่ค่อยได้เพราะว่าเราตอนสอบเข้าเราขยันมากๆแต่พอเข้าไปปุ๊บเหมือนเราทิ้งทุกอย่างโอเคช่างมัน never mind ติดแล้วเกรดก็2.4เข้าไปแค่2.4ตอนแรกแบบ
แล้วปีสองเป็นไงบ้างครับปีสอง
ปีสองก็ดีขึ้นเพราะว่าพอปีหนึ่งอ่ะเราเริ่มรู้แล้วว่าเออถ้าเกรดเราจะคงเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะมันไม่โอเคนะก็อยากจะได้สักสามอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเริ่มปัดเกรดแล้วกิจกรรมจริงๆมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบลดเวลาของมันลงไปหน่อยตั้งใจกับการอ่านหนังสือมากขึ้นเพราะตอนปีหนึ่งอ่ะคือแบบเหมือนกับบางวิชาเงี้ยเขาอ่านเต็มตัวกันเป็นอาทิตย์เราอ่านเต็มตัวแค่แบบวันสองวันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วมันก็จะไปแบบคะแนนเท่ากับคนเหล่านั้นก็ไม่ได้เพราะเขาก็พยายามมาถูกไหมปีสองเราก็พัฒนาตรงนี้มากขึ้นคะแนนก็เริ่มดีขึ้นก็เริ่มดึงขึ้นมาเป็นแบบ 2.7 2.8อะไรประมาณนี้
อ่ะแล้วปีสามเป็นไงบ้าง
คือปีหนึ่งกับปีสองอ่ะเรียนหนักทุกเทอมเลยลงซัมเมอร์ด้วยพอปีสามปุ๊บเหมือนมันก็เริ่มแบบเริ่มวิชาเลือกมันเริ่มใกล้จะหมดแล้วก็การเรียนก็จะไม่ได้หนักเท่ากับปีหนึ่งปีสองก็เริ่มเบาลงแต่ว่าก็จะเริ่มมีงานที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานจริงเข้ามามากขึ้นงานก็จะยากมันจะเป็นสเกลใหญ่อะแบบไม่เยอะนะแต่ว่าเป็นสเกลใหญ่มันก็ต้องมีการจัดการโปรเจกต์ต่างๆมากขึ้นต้องวางแผนระเบียบชีวิตให้ดีมากขึ้นแล้วก็กิจกรรมแทบจะไม่ได้ทำแล้วตอนปีสาม น้อยมากที่จะได้ทำกิจกรรมแล้วด้วยความที่มันโควิดมาด้วยใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เรียนออนไลน์เป็นหลักเนาะ มันก็อยู่บ้านก็จะเฉาๆหน่อยช่วงปีสาม
แล้วปีสี่อะปีสี่
เทอมแรกที่ผ่านมาก็พอมีเรียนบ้างแต่ก็เรียนน้อยก็เรียนแค่3-4ตัวแต่เดี๋ยวเทอมหน้าก็คือจะไม่แทบไม่มีเรียนแล้วมีแค่2-3ตัวแล้วก็ทำโปรเจกต์ก็คือชิลแหละเพราะว่าวิชาเลือกที่มันต้องลงให้ครบอะเราลงครบหมดแล้วตั้งแต่แบบปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่เราก็เลยแบบไม่ค่อยต้องมาทำอะไรพวกนี้เยอะก็จะไปลงเกี่ยวกับเรื่องของการแบบลองไปหางานทำเพื่อหาประสบการณ์มากกว่า ครับผม
กูอยากรู้ว่าตอนเนี้ยล่าสุดอะเกรดเท่าไหร่แหละ
เฮ้ยล่าสุดสามแล้วครับทุกคน
สามเท่าไหร่ครับ
3.0
จากเท่าไหร่ครับ
จาก2.4 3.0 คือค่อยๆปั่นขึ้นมาเรื่อย
อ่า แล้วปีหนึ่งสองสามสี่เนี่ยอยากจะรู้ว่า มึงชอบปีไหนที่สุด
ชอบปีหนึ่งที่สุดเพราะว่าตอนเข้าไปอ่ะมันเข้าไปด้วยความดีใจไงเราติดที่ที่เราอยากได้ที่เราบอกว่าเราอยากเข้าติดเข้าไปแล้วเราก็ได้แบบได้ไปเจอสิ่งที่เราอยากจะเจอจริงๆแล้วเรา
เฮ้ย อยากคืออะไรครับสิ่งที่อยากเจอ
สาว
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นก็คือได้ไปเจอกับแบบเออสิ่งที่เราอยากแบบ
สาว
community จุฬาเราอยากเข้าจุฬาอยู่แล้วไง
อืม
แล้วเข้าไปเกี่ยวกับคณะบัญชีด้วยก็เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะเข้าไปตรงนี้ปีหนึ่งมันก็มีกิจกรรมใช่ไหมเราก็ได้เจอคนใหม่ๆเยอะเลยเราก็รู้สึกว่าเออการได้ไปเจอคนใหม่ๆ community ใหม่ใหม่ๆตรงนี้มันเปิดโลกเปิดประสบการณ์
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันสนุกที่สุด
ถามเรื่องฝึกงานบ้างดีกว่า
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
เรื่องฝึกงานก็คือได้ไปทำงานตำแหน่งData Science ต้องบอกก่อนว่า ตรงที่ได้ไปทำอ่ะมันเป็นบริษัทประกันนะว่าหน้าที่หลักอ่ะไม่ได้ทำเป็นแบบ actuarial ที่มันตรงสายประกันเลยแต่ไปโยกไปทำเกี่ยวกับ Data Science เป็นหลักมันก็จะได้เรียนรู้ ข้อมูลต่างๆก็คือเราสามารถเอาความรู้เกี่ยวกับประกันที่มีมาใช้ได้ด้วยแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับด้านสถิติที่เราเรียนมาทั้งหมดก็เอามาใช้แล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะมากๆเลยเพราะว่าตอนเรียนเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะในโลกความเป็นจริงมันทำงานอ่ะมันขั้นไหนมันเบอร์ไหนแต่พอเราได้ลองไปฝึกงานเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากๆว่าเออทำงานจริงเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าเราแบบไม่ได้ไปฝึกงานเราก็จะไม่รู้เลยก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์มากๆครับกับการไปฝึกงานมาได้อะไรเยอะมาก
แล้วอย่างฝึกงานนี่ไปฝึก Data Science มาใช่ไหม
ๆอืม
แล้วอย่างนี้เรียนประกันมาทำไมถึงเลือกฝึก Data Science
อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าตอนแรกที่เลือกเรียนประกันนะเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าจบตรงนี้มามันมีโอกาสที่จะไปต่อได้เยอะมีแบบการเติบโตที่ค่อนข้างดีในเรื่องของประกันแต่พอมาเรียนจริงๆแล้วอะครับมันไม่ได้ถูกใจเราขนาดนั้นคือต้องบอกก่อนว่าภาคผมอะเป็นภาคสถิติสถิติมันจะออกแบ่งออกเป็น3สาขาก็คือสถิติสถิติสถิติไอทีแล้วก็สถิติประกันภัยจริงๆแล้วเนี่ยสายที่มันตรงกับ Data Science ที่สุดมันจะเป็นสถิติสถิติเพราะว่าเขาจะเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์แล้วก็ สถิติที่จะถูกนำไปใช้ในเชิง Data เป็นหลัก แต่พอเรามาเรียนประกันภัยเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราอ่ะค่อนข้างจะมุ่งไปทางการเป็นแบบ actuarial อะไรพวกนี้มากกว่า ซึ่งพอเราได้ทำจริงๆแล้วเรียนจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นเรารู้สึกว่าทางด้าน Data เราชอบในการทำมันมากกว่า มี passion กับมันมากกว่า ก็เลยไปทาง Data ดีกว่า
ถ้าสมมติย้อนเวลากลับไปเนี่ยมึงจะยังเลือกเรียนคณะนี้สายนี้อยู่ไหม
ถ้าคณะเนี่ยยังอยากเรียนคณะเดิมภาคเดิมแต่สาขาไม่อยากเรียนสาขาประกันภัยแล้วเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราเรียนประกันภัยมาแล้วเราจบไปแล้วเราไม่ได้เอาไปทำเกี่ยวกับด้านประกันภัยโดยตรงมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่ามันก็จะมีการเรียนที่แบบเรื่องของการคิดเบี้ยเรื่องของการคำนวณต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับประกันภัยโดยตรงคือถ้าเราจบตรงนี้มาแล้วใช่ไหมแล้วเราไม่ได้ทำต่อสายตรงที่เป็นประกันภัยมันก็จะไม่ได้ใช้เลยอ่ะ หรือถ้าใช้ก็ใช้น้อยมากๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะไปเข้าสถิติมากกว่าเพราะว่ามันตรงกับทางด้าน Data มากกว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบทางด้าน Data อยากจะทำงานเกี่ยวกับ Data Science
อ้าวขายของหน่อย
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับทาง Raven Simulator Studio ก็จะมีกิจกรรม Workshop ที่เกี่ยวข้องกับ Data Scientist ซึ่งน้องๆคนไหนที่มีความสนใจในด้านนี้เนี่ยก็อยากให้มาเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะค้นหาตัวเองว่าเป็นสิ่งที่ใช่หรือเปล่ารับรองว่าถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะได้ลองทำอะไรที่มันสมจริงเหมือนกับ Data Scientist ทำเลยที่สำคัญก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยสำหรับเวิร์กช็อปนี้ครับอ๋อแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักสำหรับสถานที่ในวันนี้นะครับก็คือ Marshal Guard บริษัท Marshal Guard ซึ่งเป็นบริษัทที่ดูแลรักษาความปลอดภัยถ้าใครที่สนใจที่ต้องการที่จะมีผู้ผดุงความยุติธรรมมาดูแลบ้านของคุณแล้วก็นี่คือผู้บริหารนะครับผมสวัสดีครับผม ครับผมก็
มันไม่เห็น
เอาไม่เห็นเหรอเอากง
ก้ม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  ก้มก้ม
โอเคก็สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Facebook ใช่ไหม Facebook ไว้ให้เผื่อถ้ามีความสนใจ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Raven Simulator Studio ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับฝากไปกดไลค์กด Subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือว่า Instagram เพียงพิมพ์เข้าไปว่า Raven Simulator Studio ก็จะเจอครับผมทุกคนขอบคุณสำหรับ การ อะไรจะพูดอะไรลืม
ขอบคุณที่ดูนะ
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ